FlowAccount สามารถนำเข้ารายชื่อลูกค้าหรือรายการสินค้าทีละเยอะๆ โดยไม่ต้องมานั่งคีย์ทีละรายการได้ไหม เดี๋ยววันนี้ปอจะพาไปดูวิธีการทำค่ะ ธุรกิจที่ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็มักจะมีการเก็บรายการสินค้าหรือฐานข้อมูลลูกค้าไว้กันบ้างใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็มักจะเก็บกันไว้ในโปรแกรม Excel ดังนั้นนะคะ ถ้าจะนำเข้าข้อมูลเหล่านี้ลงไปในโปรแกรม FlowAccount ก็จะต้องมีการอัปโหลดผ่าน Google Sheet ในฟีเจอร์ Add-on หรือส่วนเสริมนั่นเองค่ะ เริ่มต้นในการเปิด Google ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็เลือกโปรแกรม Google Sheet ค่ะ เมื่อเลือก Google Sheet แล้วนะคะ ก็กดสร้างชีตใหม่ขึ้นมาได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าตารางนี้แล้วนะคะ ให้ดูที่เมนูด้านบนค่ะ กดเลือก Add-ons จากนั้นนะคะก็เลื่อนลงมาแล้วก็เลือก Get Add-ons ค่ะ ในช่องค้นหาที่เป็นสัญลักษณ์รูปแว่นขยายนะคะ ให้เราพิมพ์เข้าไปเลยว่า FlowAccount Sheet Add-on ค่ะ จากนั้นก็กดติดตั้งได้เลยค่ะ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเชื่อมต่อนั่นเองค่ะ ให้เราไปที่เมนู Add-on อีกครั้งนะคะ ก็จะเห็นว่ามีตัวเลือก FlowAccount ขึ้นมาแล้ว ก่อนอื่นนะคะ ก็จะต้อง sign in เข้าระบบก่อนค่ะ โดยเลือกที่ Connect to FlowAccount ค่ะ แล้วก็กด sign in ได้เลย กดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาทางขวามือค่ะ ก็ให้เรากดที่ลงชื่อเข้าใช้ด้วย FlowAccount ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีแท็บขึ้นมา ให้เรากรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อลงชื่อสำเร็จแล้วนะคะ ให้เรากลับมาที่หน้า Google Sheet ค่ะ ก็จะมีข้อมูลของบริษัทเราขึ้นมาที่หน้าต่างขวามือแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำเข้าข้อมูลแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวปอจะมาสาธิตวิธีการนำเข้าข้อมูลรายการสินค้าแล้วกันนะคะ กดไปที่ Add-ons เหมือนเดิมค่ะ เลือก FlowAccount ค่ะ แล้วก็กดไปที่ Product ค่ะ จากนั้นก็ดาวน์โหลดเทมเพลตมาก่อนนะคะ ระบบก็จะทำการประมวลผลสักครู่นะคะ ก่อนที่จะเปิดแท็บชีตใหม่ขึ้นมาค่ะ ในเทมเพลตนะคะ ก็จะมีตัวอย่างของสินค้าค่ะ ที่ระบบเนี่ยจะเขียนเป็นตัวอย่างไว้ให้ค่ะ โดยถ้ามาดูทีละคอลัมน์นะคะ ช่องแรกก็จะเป็นประเภทสินค้าค่ะ ซึ่งในระบบนะคะก็จะ require ไว้ว่าจะต้องเลือกประเภทสินค้าก่อนค่ะ มีทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ นั่นก็คือบริการ นับสต็อก และสินค้าไม่นับสต็อกค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นรหัสสินค้าค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ตัวอย่างนี้ปอขอใส่เป็น เอส ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ชื่อสินค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็น require ไว้ว่าจำเป็นต้องใส่นะคะ ปอก็จะใส่ไปว่าเป็นเสื้อยืดละกันค่ะ สำหรับรายละเอียดสินค้านะคะ เป็นตัวอย่างอธิบายว่าสินค้าของเราเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง เช่น เสื้อยืดนี้อาจจะอธิบายไปว่าคอกลม แขนสั้น สีขาว เป็นต้นค่ะ ในส่วนของหน่วยสินค้านะคะ ก็เลือกเป็นคำว่าตัวได้เลยค่ะ หมวดสินค้านะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะจับกลุ่มไว้เป็นหมวดหมู่ตามสินค้าที่เราขายก็ได้ค่ะ รหัสบาร์โค้ดตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีผลต่อการคีย์สินค้าค่ะ สามารถลบออกไปก่อนได้เลย ในส่วนราคาขายและราคาซื้อนะคะ ระบบก็จะต้องเป็นราคาที่ไม่รวมภาษีเท่านั้นค่ะ และจำนวนคงคลัง อันนี้ก็จะกรอกเฉพาะสินค้าแบบนับสต็อกเท่านั้นนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้นับว่าสินค้ามีกี่ตัวก็ลบออกไปก่อนได้ค่ะ ต้นทุนต่อหน่วยก็จะเป็นเหมือนต้นทุนเฉลี่ยของสินค้านี้ ว่ามีต้นทุนกี่บาทต่อตัวนะคะ ปอก็จะใส่ไปว่าหนึ่งร้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นวันที่ตั้งต้นสินค้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมของปีนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เปิดเอกสารย้อนหลังในระบบ จะทำให้เปิดย้อนหลังไปได้จนถึงต้นปีนั่นเองค่ะ โดยใส่เป็นวัน เดือน แล้วก็ปีคศนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะก็กดไปที่ Add-ons อีกครั้งค่ะ เลือก FlowAccount แล้วก็คลิกที่ Product จากนั้นก็ Import ได้เลยค่ะ ระบบก็จะ pop up ขึ้นมาให้กดยืนยันการอัปโหลดอีกครั้งค่ะ กด Yes ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างอีกอัน pop up ขึ้นมาค่ะ ว่าเราได้ทำการนำเข้าข้อมูลสำเร็จแล้ว ให้เรากดปุ่มเสร็จสิ้น ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการนำเข้าข้อมูลรายชื่อผู้ติดต่อนะคะ ก็ทำวิธีการเดียวกันเลยค่ะ ก็คือการกดเลือกเทมเพลตของ Contact ก่อน จากนั้นก็กรอกข้อมูลให้ครบค่ะ และก็กด Import ได้เลย หากต้องการตรวจสอบนะคะ ว่าข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ในระบบหรือยัง ก็ให้ล็อกอินเข้าไปใช้งานและกดที่เมนูสินค้าได้เลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเจอกับสินค้าที่เราอัปโหลดไปเมื่อกี้เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นรายชื่อลูกค้าเนี่ยก็จะอยู่ที่สมุดรายชื่อตรงนี้เลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันการนำเข้าข้อมูลนี้นะคะ ก็จะมีข้อจำกัดเล็กน้อยที่ควรทราบไว้ก่อนค่ะ นั่นก็คือเราไม่สามารถอัปโหลดได้เกินครั้งละ ห้าร้อย รายการค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าอัปโหลดไปแล้วแต่ข้อมูลผิดพลาดเนี่ย จะต้องเข้าไปแก้ไขในระบบ FlowAccount เท่านั้นค่ะ ไม่สามารถแก้ไขใน Google Sheet ได้ ถ้าแก้ไขใน Google Sheet นะคะ ในระบบเนี่ยก็จะไม่อัปเดตข้อมูลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆก่อนกด Import ค่ะและนี่ก็เป็นวิธีการนำเข้ารายการสินค้าและข้อมูลลูกค้าด้วย Google Sheet Add-on เข้าสู่ระบบ FlowAccount นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการสอนอะไรที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการอีก ก็อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube ของ FlowAccount ด้วยนะคะ